สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งหลังจากที่ไม่ได้อาบมานานคือจริงๆอะตอนแรกเลยอะคือจะอาบน้ำแล้วคือตอนนี้กำลังจะอาบน้ำเลยแต่ว่าคือเนี่ยวันนี้คือออกงานมาแล้วก็แบบเหมือนผ่านแบบเรียกว่าสมรภูมิมาเยอะมากเลยมาให้ดูว่าคือต้องพูดก่อนว่าคือปกติเราเป็นคนที่เป็นคนแต่งหน้ายังไงเนี่ยก็จะมีปัญหาคือว่าอย่างน้อยอาจจะเป็นคราบตรงจมูกตรงเนี้ยเป็นคราบอยู่แล้วเนาะเป็นคราบบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะมีแบบเป็นคราบตรงช่วงหน้าแก้มแล้วก็จะเป็นคราบตรงเนี้ยคือจะหลุด ตัวนี้จะหลุดก่อนชาวบ้านเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งวันนี้ได้ลองใช้ตัวหนึ่งเพิ่งได้ลองใช้ครั้งแรกแล้วมาดูว่าคือเนี่ยผ่านมานานมากแต่ดูหน้ายังเนียนอยู่เลยอะเห็นปะ คือมันยังเนียนมากอาจจะมีคราบบ้างนิดหน่อยนะน้อยน้อยมากแต่นี่คือไม่ได้ซับมันเลยทั้งวันแต่ตรงเนี้ยคืออยู่ทุกอย่างอยู่ครบและยังเด้งอยู่ ก็คือแบบเฮ้ยตายแล้วเลิศคือฉันไม่ใช่แล้วแบบตอนก่อนอันนี้ก็ไม่เชื่อแล้วพอมาลองเฮ้ยมันเลิศจริง ตัวนี้นะฮะ BB Matte BB Cream Matte นะฮะ Miracle คือได้อันนี้คือได้มาฟรีคือได้มาฟรีเลยคือเขาให้มานะฮะพี่เก่งเขาให้มาที่ไปเจองานเคยไปงานเปิดตัวของโซลาแล้วแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้ตัวนี้แล้วก็ยังไม่ได้ตัวนี้เข้ามาลองเนาะแล้ววันนั้นไปเจอพี่เก่งที่งาน Beauty Fair อะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็บอกว่าเฮ้ยไปลองเอาตัวนี้ดูอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังทิ้งไว้สักพักจนเพิ่งมาทาวันเนี้ยเนี่ยคือครั้งแรกแล้วก็รู้สึกว่าแบบ คือตั้งแต่ตอนแรกที่มันทารู้สึกแล้วว่ามันโอเคมันเนียนมันไม่มันอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะมีปัญหาเรื่องคิดว่าเรื่องสีอะที่มันยังออกแนวสีชมพูอยู่นิดนึงมันก็เลยอาจจะทำให้หน้าคนที่ดำไอ้หน้าคนที่ผิวดำหน่อยเนี่ยอาจจะเป็นเทาได้อะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจว่ามันมีเบอร์อื่นไหมนะแต่สำหรับหน้าอาร์มเนี่ยมันไม่มีปัญหาก็คือลงไปมันก็ยังแน่นยังก็ยังโอเคอยู่อะไรอย่างเงี้ยเวลานั้นก็ลงแป้งทับอะไรอย่างเงี้ยได้แล้วก็คือเฮ้ยมันเป็น BB ตัวหนึ่งที่อามว่าโอเคนะ พูดเลยว่าเนี่ยคือความรู้สึกเลยคือตอนเนี้ยคือประทับใจเลยนะว่ามันแน่นแล้วมันยังอยู่มันยังคือมันอยู่ทนเพราะในปกติหรือ BB เนี่ย อาร์มใช้ BB อยู่แล้วแต่ว่าจริงๆ BB มันจะเหมือนแบบ สักพักนึงอะไรก็มันแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้เฮ้ย เลิศเลิศนะแต่ว่าเรื่องของสีเนี่ยอาร์มไม่แน่ใจว่ามันมีกี่สีไงเพราะฉะนั้นแล้วเวลาคนใช้ BB มันจะมีปัญหาเรื่องสีอยู่แล้วนิดนึงอะไรเงี้ยไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็ตามเพราะฉะนั้นแล้วแต่ถ้าเราเป็นคนขาวไม่ค่อยมีอ่ะแต่ถ้าเกิดเป็นคนแบบผิวเหลืองบางทีมันก็จะดูแบบลอยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาทาก็จะถ้าเกิดทาจริงๆอะไรเงี้ยก็ทาคอทาอะไรอย่างเงี้ยไปด้วยอย่าเอาทาแต่หน้านะคะไม่งั้นหน้าตัดก็จะดูแบบเอาคุณพระอะไรอย่างเงี้ยหน้าเธอตัดอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ก็โอเคลองไปหาดูกันด้วยพี่ว่า ลองเราชอบเลยมาบอกจริงๆนะฮะคือเขาคือเขาให้มาลองใช้อะแต่พี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอะชอบโซลาเลิศไม่รู้ว่ามีขายที่ไหน แต่รู้สึกว่าวันนี้ฉันใช้แล้วฉันประทับใจจนแบบ มาถ่ายคลิปตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายไงแต่ก็แบบอยากมาถ่ายคลิปอะไรนิดนึงนะฮะแล้วก็วันนี้ใช่ไหมเป็นไงเนี่ยคือวันนี้พี่ไปแล้วเพื่อไปกินไวน์ปกติแล้วถ้าสมมติพี่กินอะไรที่มีแอลกอฮอล์นะพี่มันจะมันพอมันปุ๊บแป้งจะหลุดอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่อันนี้แบบไม่หลุดก็เลยแบบความรู้สึกว่า เลิศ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 ไปอีกนะฮะไปแล้วเนื่องจากว่าก็เนี่ยไม่รู้ว่าก็อาจจะอัพตอนนี้เลยแหละแต่ว่ายังไงก็นั่นแหละค่ะอัพไปนะแล้วก็ ที่ทำถามกันมาอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวยังไงก็มาตอบให้นะฮะซึ่งตอนนี้กี่โมงแล้วอะกี่โมงก็ไม่รู้นั่นแหละค่ะไปแล้ว นะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบายไปอาบน้ำก่อน